ค่ะ อันนี้เป็นตู้ชุด 2.1 นะคะ ที่ได้ลองฟังเสียงไปแล้ว เมื่อตอนต้น ก็คือตอนนี้มันเป็น 2.1 ตรงที่ว่า ครบทุกฟังก์ชันด้วย แล้วก็เป็นแอมจิ๋วบลูทูธที่เราได้โมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แก้ไขให้เสียงมัน ได้ ใช้งานเบสแน่นนุ่มนะคะ โดยตรงกลางเนี่ยเป็น 6 นิ้วเบิ้ลนะคะ กลางแหลมซ้ายขวาเป็น 4 นิ้วเบิ้ล อันนี้สามารถต่อเข้ากับทีวีนะคะ แล้วก็ ไว้ในบ้านฟังในบ้านได้อย่างไพเราะเลยนะคะ ชุดนี้ก็ มีเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบไฟบ้านนะคะ เสียบไฟบ้าน แฟลชไดรฟ์แล้วก็ช่องเสียบไมค์นะคะ มีช่องเสียบไมค์ให้ด้วย ก็ถือได้ว่า ชุดนี้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆ สามารถร้องคาราโอเกะได้สบายสบายทั้งในบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะคะ เราก็จะมีสายลำโพงให้2เส้น ตู้เราใช้เป็นสเปคคอน นะคะ แล้วก็เสียบไฟบ้านก็ได้ ถ้าเกิดว่า ไว้ในบ้าน